สวัสดีค่ะ วันนี้มาเรียนภาษาอังกฤษกับครูตุ๊กตา เกี่ยวกับเรื่องนี่ part of tree part of tree นะคะส่วนประกอบของต้นไม้ค่ะ อย่างรวดเร็วนะคะ อันนี้ค่ะลำต้นของต้นไม้เราเรียกว่า trunk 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 นะคะ อันนี้ใบไม้ ใบไม้นะคะ เราเรียกว่า leaf leaf นะคะ ส่วนตรงนี้อ่าเป็นอะไรคะ กิ่ง เราเรียกว่า branch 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 นะคะ แล้วก็รากเราเรียกว่า root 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 นะคะอ่าแล้วมีอะไรอีกอ่าเรามาดูว่ามีดอกไม้หรือเปล่านะอ่าตรงนี้มีดอกไม้ด้วยนะคะ ดอกไม้ flower flower ถ้าดอกไม้บานเราเรียกว่า
Blooming blooming flower.
ถ้าดอกไม้ไม่บานเราเรียกว่า bud bud นะคะ แล้วก็เมื่อกี้ครูเห็นผีเสื้อบินไปด้วยนะ ผีเสื้อภาษาอังกฤษเราเรียกว่า butterfly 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 เห็นไหมคะ butterfly เห็นไหมเอ่ย butterfly แล้วก็อันนี้แฮ papaya tree papaya tree นะคะ papaya tree ส่วนอันนี้นะคะเห็นไหมคะ เป็นมะละกอต้นใหญ่เลย เราเรียกว่าอะไรคะ big papaya tree big papaya tree ถ้าดอกไม้ที่มีเกสรอยู่ข้างใน เกสรเราเรียกว่า pollen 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 นะคะ pollen เอาละก็หวังว่าวันนี้ที่ครูเข้ามาแชร์จะเป็นคลังประโยคภาษาอังกฤษและคลังความรู้กับทุกๆคนนะ แล้วเจอกันนะ
นอกจากนั้นแล้วยังมีอีก สาม คลังคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะเกี่ยวกับ part of tree ที่คุณครูจะแถมให้นะมาด้วยคำแรกเลยนะคะ ก็คือคำว่า seed seed คำนี้แปลว่าเมล็ดพันธุ์ เมล็ดหรือว่าเมล็ดพันธุ์พืชนะคะ seed นะคะ ต่อมาจะปลูกต้นไม้ก็ต้องใช้ดินใช่ไหมคะ ดินภาษาอังกฤษเราเรียกว่า soil soil ไม่ได้อ่านว่า soil นะคะ อ่านว่า soil soil แปลว่าดิน แล้วก็เอ่อเมื่อกี้มีบอกคำศัพท์เกี่ยวกับคำว่าลำต้น ซึ่งอ่านว่า trunk น่าจะต้องรู้คำนี้ด้วยค่ะ เปลือกไม้ค่ะ เปลือกไม้ เราอ่านว่า bark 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 นะคะ สะกดแล้วก็อ่านเหมือนคำว่าเห่าเลยนะคะ B A R K แปลว่าเปลือกไม้ค่ะ